สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวมั่วๆพามาทำผัดกะหล่ำใส่หมู ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกใส่น้ำมันเล็กน้อย นำกระเทียมลงไปผัดเลยนะคะ ผัดจนกระเทียมมีกลิ่นหอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอม ให้ใส่หมูชิ้นลงไปเลยค่ะ ปริมาณก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ ผัดจนหมูเริ่มสุก ใส่ดอกกระหล่ำที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เราจะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อน ผงปรุงรสครึ่งช้อน ผงชูรสอีกครึ่งช้อน ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะ ทำการผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ รอจนเดือดให้กะหล่ำดอกของเราสุก สุกมากสุกน้อยแล้วแต่เราเลยนะ เมนูผัดกะหล่ำดอกใส่หมู พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนแล้วค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายและวัตถุดิบน้อยมาก เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ ก่อนจะไปทานเมนูนี้ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ